ในใจกลางของตลาดกลางคืนอันคึกคักของประเทศไทย ที่ซึ่งชีวิตยามค่ำคืนผสานกับกลิ่นหอมของอาหารข้างทาง เบอร์เกอร์ซิงเกอร์ได้กลายเป็นหนึ่งในเมนูที่โดดเด่นอย่างน่าทึ่ง เดิมทีเป็นเมนูยอดนิยมจากร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดัง แต่ตอนนี้เบอร์เกอร์ซิงเกอร์ได้ถือกำเนิดใหม่ในสไตล์สตรีทฟู้ดไทย นำเสนอรสชาติที่เข้มข้นและกลิ่นอายแบบท้องถิ่นที่ยากจะลืม วิดีโอนี้จะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ผ่านถนนอาหารยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานคร กับเบอร์เกอร์ที่ผสมผสานความกรุบกรอบ เผ็ดร้อนและเสน่ห์ของวัฒนธรรมไทยในทุกคำ เบอร์เกอร์ซิงเกอร์สไตล์สตรีทฟู้ดไทยมีจุดเด่นที่ความลงตัวของรสชาติและเนื้อสัมผัส ไส้ไก่ทอดกรอบชิ้นหนาชุบแป้งปรุงรสอย่างดี ทอดจนได้สีทองกรอบนอกนุ่มในความพิเศษอยู่ที่ซอสสูตรพิเศษของแต่ละร้านที่มีกลิ่นอายสมุนไพรไทย เช่นพริกกระเทียมตะไคร้และความหวานเล็กน้อยตามสไตล์ไทย ตัวไก่ถูกประกบด้วยขนมปังเบอร์เกอร์นุ่มๆโรยงาที่ปิ้งบนกระทะจนหอมเพิ่มความสดชื่นด้วยผักกาดแก้วและมะเขือเทศสไลซ์ บางร้านยังเพิ่มผักดองหรือสลัดเปรี้ยวหวานเพื่อเพิ่มมิติของรสชาติให้ซับซ้อนยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำให้เบอร์เกอร์ซิงเกอร์แบบไทยแตกต่างคือบรรยากาศโดยรอบ เสียงจี่ของกระทะกลิ่นหอมของอาหารและแสงไฟประดับเหนือรถเข็นสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง พ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนมีสูตรลับและสไตล์ของตนเอง บางร้านใส่ชีสที่มีกลิ่นรมควัน บางร้านราดด้วยมายองเนสเผ็ดสูตรพิเศษที่จัดจ้านแต่กลมกล่อม การจัดวางทุกองค์ประกอบมีความสมดุล ทั้งความกรอบความนุ่มและความสดใหม่ทำให้ประสบการณ์การกินเบอร์เกอร์นี้น่าจดจำ เนื้อสัมผัสถือเป็นจุดเด่นไก่ทอดยังคงความชุ่มชื้นแม้จะกรอบนอก แสดงให้เห็นถึงเทคนิคการทอดที่แม่นยำ ขนมปังนุ่มไม่แฉะแม้ในสภาพอากาศชื้นของเมืองไทย และการห่อเสิร์ฟด้วยกระดาษสีสันสดใส ก็เสริมให้เบอร์เกอร์ดูน่ากินและเหมาะสำหรับการถ่ายรูปลงโซเชียลอีกด้วย การกินเบอร์เกอร์ซิงเกอร์ในตลาดกลางคืนของไทยนั้นไม่ใช่แค่มื้ออาหาร แต่เป็นประสบการณ์ไม่ว่าคุณจะนั่งบนเก้าอี้พลาสติกริมถนนหรือยืนทานท่ามกลางเสียงดนตรีสด ทุกคำล้วนเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และเรื่องราว มันคือการที่วัฒนธรรมไทยได้นำเมนูระดับโลกมาปรับให้เข้ากับรสนิยมของคนในท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณที่ติดตามการเดินทางแห่งรสชาติกับ Thai Bites ช่องของเรานำเสนอเรื่องราวของอาหารริมทางไทยอย่างลึกซึ้งและน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเมนูดั้งเดิมหรือเมนูฟิวชั่น หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวอร่อยๆและจานเด็ดจากท้องถนนทั่วไทย